จากประสบการณ์การอยู่บ้านมานะครับ เป็นบ้านสวนนิดๆนะครับ ผมว่างูจริงๆอ่ะมันหาที่ร่มเนาะ บ้านเรามีต้นไม้เยอะมันมาแน่ และอีกอย่างหนึ่งคืออาหารการกิน อย่างบ้านผมนี่ผมเชื่อเลย มันต้องอยากมาแน่ ผมมีนกเลิฟเบิร์ดไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งบ้านเรามีนกมีอาหารนกนะครับ ก็จะมีพวกหนูอีกเหล่านี้ล้วนเป็นแหล่งอาหารชั้นดี อย่างไรเพื่อความไม่ประมาท ผมว่าเรามีติดบ้านไว้หน่อยก็ดีครับ
สวัสดีครับ จริงๆอยากแนะนำตัวนี้นะ จริงๆเป็นที่จับน้องงูนะ สำหรับท่านที่อ่อนไหวก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้น้องจะไม่ทรมานเหรอ นะครับ ผมคิดว่าเราก็คงต้องกำหนดแรงเอาอะนะครับ เพราะว่า คือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับ บ้านผมมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ ผมอยากจะชี้ให้ท่านเห็นนะครับ อาจจะรกนิดนึง แล้วก็ สิ่งมีชีวิตที่สำคัญของผมก็คือ นก ไอ้ภาพอาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมไปอินเสิร์ตภาพอีกทีนะครับ มันก็จะด้วยจากบ้านที่มีต้นไม้นะ เยอะๆมากๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อมีนก ที่สำคัญเป็นเลิฟเบิร์ดอยู่เต็มเป็นกรงใหญ่ๆ สามสิบสี่สิบ ตัวนะครับ วันที่ผมอึ้งที่สุดก็คือต้นนี้แหละ ผมว่าลำตัวมันที่เลื้อยมาตรงนี้น่าจะครึ่งหนึ่งของก้านที่ผมกำลังถ่ายรูปนี้อยู่เนาะ นะครับ แต่ว่าอันนี้เจ้าเนี้ย แม่ผมด้วยความห่วงนกก็บีบ จับมันนะ แล้วก็ สุดท้ายก็คือลากใส่กระสอบนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ แล้วก็เพื่อเอามันไปไปปล่อยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่มี นะครับ ก็คงน่าจะยากที่เราจะจัดการ สิ่งมีชีวิตที่เราไม่มีกระดูกแล้วเราก็กลัวมันนะครับ งูเล็กๆน้อยๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราจับบ่อยมากแม่ผมนะ ผมว่าก็ไม่กล้าหรอก ผมจับได้แต่ตัวเล็กๆนะครับ แต่แม่ผมเนี่ยเขาห่วง นกที่เขาต้องดูแลนะครับ อยากถือโอกาสมาเล่าไว้นะครับ แล้วก็ ท่านใดที่ หาไว้ผมคิดว่านี่แหละ นี่หนึ่ง ผมเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะหนึ่งจุด ยาวสุดนะ น่าจะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เนาะ ผมก็คิดว่าเอามากสุดไว้ก่อน แล้วก็อย่างหนึ่งอะผมว่ามันแข็งแรงพอเนาะ ล่าสุดนี่ลากไอ้เจ้างูตัวใหญ่เมื่อสักครู่เนี่ยครับ หนีบยกใส่
อันนี้เป็นอันที่ผมซื้อนะครับผมว่ามันมีหลายเจ้าที่ขายแหละแต่ถ้าจะเลือกเอาสักคนหนึ่งที่ผมว่าผมลองใช้และแข็งแรงผมก็คงต้องเอาอันที่ผมเคยซื้อนะครับมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกัน
กระสอบหนีบหัวไว้ตลอดเวลานะครับแล้วค่อยไปปล่อยทิ้งระหว่างทาง นะครับ เพราะไม่งั้นลากไม่ไหวครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปอยู่ใกล้มากขนาดนั้นนะครับ ใหญ่จริงนะครับ แต่ไม่กล้าถ่ายรูปให้ดูหรอกครับ
นะครับ ลองแวะชมกันดูแล้วกันครับ
ก็เลยคิดว่าใครที่มีบ้านเป็นลักษณะแบบนี้ มีสวนหน่อยๆ มีสัตว์สิ่งมีชีวิตที่เป็นอาหารแบบนี้ก็ ปลอดภัยไว้ดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ